รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของรายการมิติโลกครับค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคย
ครับ
คุณชิปจิตนิยมและผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบกันค่ำคืนวันที่ 5 กันยายน
ครับ
2564 อีกไม่ถึง 1 สัปดาห์ข้างหน้าจะตรงกับวันที่ 11 กันยายน
ครับ
พูดถึงวันนี้เนี่ยหลายคนนึกถึงเรื่องเดียวย้อนไป 11 กันยายน
ครับ
2544 ครับคุณชิปครับ
20 ปีพอดี ต้องถือว่าเป็น 20 ปีที่จะมีความพิเศษหลายเรื่อง
ครับ
จะต้องถูกวิเคราะห์วิจารณ์นาประการเพราะว่าอเมริกาก็ถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานหลังจาก 20 ปีที่เข้าไปพัวพันอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าในทางการเมืองเองไบเดนก็จะต้องเจออภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ฮะคือในขณะที่เมืองไทยเราเองตอนนี้เนี่ยกำลังจับตาเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เพิ่งจะมีการลงมติกันไปเมื่อวาน
ครับ ครับ
อเมริกาเองเขาไม่ได้ว่ามีการอภิปรายอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าถ้าไปดูความเห็นของประชาชนเนี่ย
ครับ อ่า
คือตอนนี้ไบเดนกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์หนัก
ครับ
จนกระทั่งตอนนี้คะแนนนิยมของไบเดนที่คุยนักคุยหนาว่าดีกว่าทรัมป์จุดต่ำสุดของไบเดนเนี่ยดีกว่าทรัมป์ที่สูงที่สุดตลอด 4 ปีเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ไบเดนคะแนนนิยมติดลบฮะ
อ่า ครับ
ติดลบเป็นครั้งแรกหมายความว่ายังไงนิยมกับไม่นิยมเนี่ยเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ยตอนนี้ฝั่งที่ไม่โอเคกับไบเดนเนี่ยคุณชิพฮะ
อ่า ครับ อ่าครับ
มากกว่าฝั่งที่โอเคกับไบเดนแล้วเป็นครั้งแรกตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเลย
อ่า แต่ต้องแยกประเด็นให้ชัดเจนนะครับประเด็นก็คือเรื่องของความผิดพลาดในการบริหารจัดการในการถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับการถอนทหารนะส่วนใหญ่เห็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะคือต้องแยกอย่างนี้ว่าประเด็นการถอนทหารอเมริกันออกจากอัฟกานิสถานหลังผ่านมา
ครับ
20 ปี
ครับ
สงครามที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเดโมแครตไม่ว่าจะริพับลิกันเห็นด้วยไหมคำตอบคือเห็นด้วยฮะส่วนใหญ่เลยแต่แค่ไม่พอใจกับการบริหารจัดการสถานการณ์ของประธานาธิบดีไบเดน
ครับ อ่า
คือไบเดนเองเนี่ยตอนแรกอุตส่าห์คาดหวังเลยอย่างที่คุณชิปบอก
ครับ
คือสัปดาห์หน้าเนี่ยที่จะตรงกับวันที่ 11 กันยายนคือ 20 ปี
ครับ
ของเหตุการณ์ก่อวินาศกรรมที่ทางสหรัฐบอกเนี่ยนะฮะว่ากลุ่มอัลไกด้าเนี่ยจี้เครื่องบินใช่ไหมฮะแล้วชนตึก World Trade Center
ครับ
มีที่เพนตากอนด้วยอะไรด้วยเนี่ยเพราะนั่นคือสาเหตุตั้งแต่ต้น
ครับ ใช่
เป็นสาเหตุตั้งแต่ต้นที่ทำให้ผู้นำสหรัฐในตอนนั้นก็คือประธานาธิบดีจอร์จ W.
States military has begun strikes against Al Qaeda terrorist
บุช เนี่ย
ครับ
สั่งเลยว่าในเมื่อการก่อการ
training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan.
ร้าย มาบุก ถึงผืนแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็เลยต้องแก้แค้นก็เลยไปบุกที่อัฟกานิสถานแล้วก็โค่นล้มรัฐบาลตาลีบัน
อ่า อ่า
ที่สหรัฐบอกว่าให้ที่พักพิงอัลไกด้า
ครับ
มาวันนี้ 20 ปีผ่านไป ตาลีบันที่สหรัฐไปโค่นเอาไว้
อือฮึ
กลับกลายมาเป็นผู้ที่ครองอำนาจปกครองอัฟกานิสถานนะคุณชิป
ท่ามกลางการจับตาดูว่าท่าทีของตาลีบันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ
ครับ
ดูจากรายงานล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวกลับไปที่คะแนนนิยมก่อนก็ได้ผลการสำรวจเนี่ยเป็นยังไงครับตอนนี้
ผลการสำรวจของประธานาธิบดีโจไบเดนล่าสุดเนี่ยคือหลายสำนักเขาก็ไปสำรวจกันท่านผู้ชมครับเอารอยเตอร์ก่อนก็แล้วกัน
ครับ ครับ
รอยเตอร์เนี่ยบอกอย่างนี้ฮะ 75% เห็นด้วย กับการให้ทหารอเมริกันเนี่ย นะครับถอนออกมาแต่ถ้าเกิดยังถอนไม่เสร็จ
ครับ
ให้ประจำการต่อไปจนกว่าจะถอนเสร็จอันนี้คือ 75% นะครับในขณะเดียวกันไม่ถึง
ครับ
40% ที่ยอมรับการทำงานของไบเดนการบริหารจัดการ
ครับ
ในเรื่องการถอนทหารตรงนี้
อ่า
ในขณะเดียวกันฮะศูนย์วิจัย Pew Research Center 54% ในการสำรวจล่าสุดเนี่ย
ครับ
คือก่อนที่จะสิ้นสุดแผนการถอนทหารเนี่ยนะครับ มองว่าการถอนทหารเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ก็เกินครึ่งนะ แต่แค่ 42% น่ะ 42% บอกว่าการถอนทหารตอนนี้
ครับ
ในตอนนี้เลยนะอาจจะไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องนัก แต่เกินครึ่งยังเห็นด้วยอยู่แต่พอไปถาม
ครับ
บทบาทของสหรัฐในอัฟกานิสถาน 69% มองว่าสหรัฐล้มเหลวเลยฮะ
อืม
ใช้คำนี้เลยใช้คำว่าล้มเหลว
ครับ
ในภารกิจที่อัฟกานิสถาน มีแค่ 26% น่ะที่มองว่าโจไบเดนทำผลงานในการรับมือสถานการณ์ในอัฟกานิสถานได้ดีหรือดีเยี่ยม
ครับ
ในขณะที่ 42% มองว่าประธานาธิบดีไบเดนทำผลงานได้อย่างย่ำแย่และนี่แหละฮะพอความเห็นของคนส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้โจมตีไปที่ไบเดนว่า
ครับ ใช่
เหมือนกับว่าคุณควรจะมีแผนการก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วควรจะเตรียมตัวล่วงหน้าได้ตั้งนานแล้วแบบนี้ฝ่ายค้านของสหรัฐอย่างพรรครีพับลิกันเขาก็เลยตีกินเลยเอาประเด็นนี้แหละมาไม่ไว้วางใจไบเดน
ครับ ครับ อ่า อ่า ถ้าจะแยกแยะเป็นประเด็นข้อๆ
ครับ
คำถามแรกก็คือว่าอเมริกาเตรียมกำลังพลที่จะอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยเพียงพอไหม คำถามแรกเลยนะครับแต่ความจริงก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ ใช่
6,000 นายเนี่ยไม่ธรรมดานะ น่าจะพอเพียงแต่ก็บอกว่ายังไม่พอเพียงเพราะเกิดช่องว่างคือถ้าพอเพียงจริงคงไม่เกิดความวุ่นวายขนาดนี้
โดยเฉพาะกรณีที่กลุ่มก่อการร้าย
ครับ
ISIS-K เนี่ย
อ่า
ไประเบิดฆ่าตัวตายตรงสนามบินและเหตุการณ์นั้นทำให้มีทหารอเมริกัน
ครับ 13 นาย
13 นายที่สูญเสียชีวิตไปทำไมสหรัฐไม่ป้องกันให้ดีกว่านี้ทำไมต้องมีความสูญเสียอีกไหนว่าไบเดนบอกเอง
ครับ ใช่ ครับ อ่า
ว่าที่สหรัฐต้องถอนมาไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นอีก
ครับ ตอนแรกมีความมั่นใจว่าจะรับรื่นด้วยซ้ำไป
ใช่
ไม่ใช่แค่อเมริกันที่ตายนะ
ครับ
ชาวอัฟกันอีกประมาณสัก170 คน
ใช่
แต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าความจริงแล้วมีการทำข้อตกลงลับๆกับตาลีบันนะครับว่า อเมริกาจะมีเครื่องประตูลับ เกตลับนี่นะครับในการที่จะรับชาวอเมริกันโดยเฉพาะ แล้วก็ให้ตาลีบันเนี่ยเป็นคนช่วยดูแล ความปลอดภัยให้ด้วย แต่ก็มีแหล่งข่าวเข้ามาครับว่าตาลีบันก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับเพราะถือว่าไม่ใช่หน้าที่หลักนะครับ
ครับ
ประเด็นคำถามต่อมาเรื่องของการอภิปรายไว้วางใจก็คือนี่แหละฮะว่าทำไมสหรัฐต้องไว้วางใจกองทัพตาลีบันซึ่งเป็นศัตรูกันมาก่อนด้วย
นั่นสิฮะ
ในการดูแลพื้นที่
ตัวเองเป็นคนไปโค่นล้ม
ครับ ใช่
ตาลีบันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
ครับ
มาตอนนี้เนี่ยพอเข้าตาจนตัวเองต้องรีบอพยพคนออกจากประเทศแอบไปตกลงลับกับกลุ่มตาลีบันซึ่งจริงเนี่ย
ครับ ครับ
คงจะโทษไบเดนอย่างเดียวไม่ได้นะฮะเพราะว่าตั้งแต่สมัยทรัมป์ละ
ใช่
ก็ไปเจรจาสันติภาพกับเขาไว้แต่นั่นแหละฮะมันก็แสดงให้เห็นว่าสหรัฐตอนนี้กลายเป็นยังไงทำไมถึงยอมที่จะคุยกับตาลีบัน
ใช่ ครับ ครับ
แล้วที่คุยกับตาลีบันเนี่ยให้รับประกันความปลอดภัยเฉพาะคนอเมริกันใช่ไหมคุณชิป
American First
อ๋อไอ้นี่ไบเดนแล้วนะฮะ
แต่ก็ต้องเห็นใจเพราะว่าเป็นเรื่องของคะแนนเสียงนะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะเดี๋ยวจะมีเรื่องของการเลือกตั้งกลางเทอมด้วยแต่ว่าเอาประเด็นก่อนหลักๆก่อนนะครับประเด็นนี้ยังมีข้อเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่
CCTV ของจีนเนี่ยต้องจับตาบทบาทให้ดีนะครับโดยเฉพาะในนามรัฐบาลจีนเนี่ยเขาไม่มีการเปิดเผยความเห็นของคนที่บาดเจ็บ
ครับ
ที่เหตุการณ์ถล่มที่สนามบินเนี่ยนะครับที่โรงพยาบาล
ครับ
คนที่บาดเจ็บบอกเลยนะครับว่าคนที่ตายจากระเบิดฆ่าตัวตายเนี่ยมีไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าที่โดนคมกระสุนของทหารอเมริกันเนี่ยเยอะมากกว่าเยอะนะ
ก็จริง
ในบรรดาคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็บอกว่าโดนกระสุนปืนที่ทหารอเมริกันยิงกราดเพราะว่าอเมริกันเองอาจต้องป้องกันตัว
ใช่ ครับ
นะครับก็ได้ยิงกราดเข้าไปอันนี้ก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงจากคนที่บาดเจ็บชาวอัฟกันครับ
ใช่ คืออย่าง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะความสูญเสียของเฉพาะกำลังพลของอเมริกาเองเนี่ยคุณชิปฮะประมาณหลักพันคนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ 2,461 คน
ในขณะที่
ครับ
พลเรือนอัฟกานิสถานที่สูญเสียชีวิตไปอ่ะ
โอ้โหหลักแสนใช่ครับหลักแสนครับ
หลักหลายหมื่นอ่ะ เป็นแสนคนอ่ะท่านผู้ชมฮะตลอด
ตลอด 20 ปี ครับ
20 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ล่าสุดเองก็เหมือนเป็นการตอกย้ำด้วยตอนที่สหรัฐใช้โดรน
ครับ อ่า
ไปสังหารคนที่บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยวางแผนเตรียมจะก่อการร้ายครั้งต่อไปที่เป็นกลุ่ม ISIS-K เนี่ย
ครับ
และตอนนั้นเองพอใช้โดรนไปยิงใส่รถที่จอดอยู่หน้าบ้านพลเรือนก็ตายอีก
9 คนตอนนั้นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการคำนวณที่ถูกต้องเพราะว่าก่อนที่จะมีการโจมตีสนามบินเนี่ยทั้งไบเดนทั้งอังกฤษเองนะครับก็เคยเตือนแล้วครับว่าจะมีการโจมตีมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ถือว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมก็ถือว่า
ครับ ใช่ ครับ
มันมีประจักษ์พยานหลักฐานรถเก๋งคันนั้นจะเห็นฮะมีฐานยิงจรวดซึ่งก็โอเค
ใช่
ถ้าเป็นตามจริงตามนั้นนะครับ
ใช่
อีกคำถามหนึ่ง
อ่ะ
เรื่องของการความปลอดภัยนี่แหละมีคำถามว่าความจริงอเมริกามีฐานทัพอากาศที่บากรัมใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เป็นฐานใหญ่ที่สุด
ซึ่งอยู่ห่าง ที่มีทั้งขีปนาอาวุธต่างๆทั้งสนามบินทั้งกองทัพของสหรัฐเนี่ยอยู่ที่นั่นนะครับทำไมอเมริกันต้องทิ้งตรงนั้นออกมาก่อนแล้วก็พุ่งเป้าไปที่สนามบินฮามิดคาไซ
ครับ
คือแทนที่ใช้ทั้งสองแห่งแล้วก็ระบบป้องกันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะหากที่บากรัมเนี่ยทุกอย่างมันพร้อมหมดไง
แต่ไปเสียตรงที่ว่ายุทธศาสตร์ของตัวเองเนี่ยสหรัฐไปถอนทหาร
ครับ ครับ ครับ
ออกมาจากฐานทัพบาแกรมเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์ที่สนามบินฮามิดคาไซก่อนที่ตาลีบันจะไปยึดอำนาจแล้วเหมือนกับตัวเองประเมินผิดไปหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ครับแล้วก็มีการทำลายอาวุธที่เป็นภาพปรากฏนะครับมีข่าวล่าสุดนะครับว่าตอลิบันเนี่ย
มั่นใจเกินไปหรือเปล่า ครับ ยังไงฮะ
ก็ยังใช้รถฮัมวี่รถหุ้มเกราะต่างๆเนี่ยนะครับของสหรัฐที่ทิ้งไว้เนี่ยไปสวนสนามในบางเมืองด้วยนะ
อ้าวเห็นว่าตอนแรกเองสหรัฐก็บอกนี่ตรงสนามบินน่ะ
ครับ อ่า ครับ
มีการไปทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ไปแล้วอย่างเฮลิคอปเตอร์ไปเจาะยาง
อ่า
ไปทำให้กระจกแตกไปแล้วนี่อันนั้นคือเฉพาะบางที่ใช่ไหม
ครับ มีแบล็คฮอคด้วยเขาบอกว่ามีการขับแบล็คฮอคโชว์ด้วยนะ
ครับ
สวนสนามเป็นความภูมิใจของตาลีบันที่สามารถทำได้ทั้งที่อเมริกาบอกว่าทำลายจนเสียหายน่าจะใช้การไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะทิ้งไว้เยอะแยะ
อืม ครับ อืม อ๋อ
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลนี้จริงๆเป็นสิ่งที่สหรัฐตั้งใจจะ
ครับ
ไปสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทัพอัฟกานิสถานกลายเป็นว่าพวกนี้แทบไม่ได้ใช้อะไรเลยและจริงๆมีคนวิจารณ์ซะด้วยซ้ำว่าไอ้พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เอาไปให้กองทัพอัฟกานิสถานเนี่ย
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
คือ คิดดีแล้วหรืออย่างไรเพราะเขาบอกกำลังพลที่ใช้เป็นน่ะ
อ่า ครับ
ที่ไม่ใช่ตาลีบันนะเอาแค่รัฐบาลก่อนหน้ากองทัพอัฟกันก่อนหน้าเนี่ย
ครับ
ไปสอนแล้วแต่ก็ยังมีกำลังพลไม่พอที่จะใช้
อืม อ่า
มีคนแฉฮะคุณชิปบอกว่าบรรดาพวกเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินทั้งหลายอ่ะ
ครับ อ่า
โดนจอดแช่ทิ้งไว้
ครับ
เหมือนกับเป็นอนุสรณ์สถานยังไงอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีการใช้การจริง
ทำเป็น พิพิธภัณฑ์ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้มีการฝึกอบรมและอย่าลืมนะฮะค่าซ่อมบำรุงอีกสักเท่าไหร่
<laughs> ครับ อืมฮึ
แล้วการที่สหรัฐถอนทหารออกไปที่ผ่านมาเนี่ยใช้แต่คนอเมริกันในการซ่อมบำรุงเหมือนกับทิ้งไปเปล่า
ครับ อ่า ครับอีกก็ถามหนึ่งเป็นประเด็นอภิปรายก็คือว่า
ๆครับ
ทำไมอเมริกามาถึงจุดที่ต้องทิ้งทหารเป็นพันนายไว้ที่สนามบิน เพื่อการอพยพนะครับ
ครับ
คือก่อนหน้านี้คงคิดว่าคงไม่ต้องใช้มากขนาดนี้แต่มาถึงจุดที่อเมริกาต้องทิ้งทหารไว้ที่นั่นเพื่อที่ทำการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะ
อืม ใช่
คือไม่ใช่แค่จบไปแล้วเมื่อสิ้นเดือนนะครับเขาบอกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะมีการอพยพครั้งใหญ่ในแง่ของพลเรือนประชาชนชาวอัฟกานิสถานซึ่งตอนนี้ก็มีแล้ว
อา
อพยพไปเพื่อนบ้านไปนู่นเลยไปอิหร่านเดินทางไกลกันน่าสงสารมาก
ใช่ คือ
ครับ
ที่เป็นการอพยพกันออกมาเนี่ยท่านผู้ชมสงสัยไหมล่ะฮะ
ครับ
ที่เขาอพยพและสหรัฐเอ่ยประเทศอื่นเอ่ยขนออกมาเขาไปอยู่ที่ไหนกัน
อ่า ใช่
และหลังจากนี้จะต้องไปใช้ชีวิตที่ไหนกัน
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยที่สหรัฐขนออกมาเยอะๆไปอยู่ตามฐานทัพของสหรัฐเอง
อ่า
ในประเทศแถวใกล้ๆก็คือแถวตะวันออกกลางอย่างที่กาตาร์
ครับ อ่า
นะฮะเห็นว่าเรื่องการบริหารจัดการผู้อพยพเนี่ย
ครับ
ก็มีเสียงบ่นออกมาเยอะว่าก็ไม่ได้มีการรองรับที่พร้อมอะไรเลย
ก็น่าเห็นใจเป็นสถานการณ์ที่ฉุกละหุกนะฮะแต่ก็ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะตลอด2สัปดาห์ของการอพยพเนี่ยสามารถอพยพทั้งชาวอเมริกันทั้งพลเรือนอัฟกานิสถานทั้งชาวต่างชาติเบ็ดเสร็จเนี่ย
อืม ครับ ครับ
123,000 คน
อืม
เป็นเวลาแค่2สัปดาห์
ครับ
อันนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งในกระบวนการอพยพนะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของไบเดนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่
คราวนี้พูดถึงกระบวนการอพยพอีกมีคำถามไม่ไว้วางใจ
อืม ครับ
ว่าทำไมรัฐบาลอเมริกันเนี่ยถึงชักช้ามากในการที่จะออกวีซ่าพิเศษ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พลเรือนอัฟกานิสถานนะครับ
ครับ
เรื่องของชาวต่างชาติที่จะต้องหนีภัยหลบลี้ภัย่เนี่ยทำไมออกวีซ่าช้าจัง
ใชๆๆผมเห็นข่าวเยอะเลยท่านผู้ชมฮะคุณจิ๊บฮะ
ครับ อ่า
ว่ามีคนอัฟกันที่บอกว่าเราเองก็ทำงานใกล้ชิด
ครับ
กับกองทัพสหรัฐตลอดมาปรากฏว่าอพยพไม่ทันเพราะอะไร
ใช่ ครับ
ขอไปเป็นหลายเดือนบางคนบอกขอเรื่องของวีซ่าเนี่ยไปเป็นปีละ
ใช่
ทำไมระบบเรื่องของราชการของอเมริกันเองอ่ะ
ครับ
ไม่ให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้เลยพอถึงเวลาเอาเข้าจริง
อ่า
มีหลายคนถูกทิ้งนะฮะแล้วตอนนี้ออกจากอัฟกานิสถานไม่ได้เพราะว่าตาลีบันไปปักหลักตั้งโอ้โหจุดตรวจเอาไว้
ใช่ อืม ครับ
รอบชายแดนเลยและสนามบินไม่ได้เข้าไปง่ายๆแล้วตอนนี้
ครับ ครับคือความจริงก่อนหน้านี้ก็มีเสียงเรียกร้องจากสมาชิกรัฐสภา
ครับ
บอกให้รัฐบาลไบเดนเนี่ยรีบหน่อยนะครับในการที่จะช่วยชาวอเมริกันออกมาตอนนี้ท่ามกลางข่าวบอกว่าการอพยพสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีชาวอเมริกันคาดว่าไม่ต่ำกว่า 100 ถึง 200 คนนะที่ยังอยู่ที่อัฟกานิสถานแล้วก็ชาวอัฟกันที่ต้องการหนีอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
คำถามตามมาเป็นข้อสุดท้ายเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือว่าแล้วจะรับผิดชอบชะตากรรมของคนเหล่านี้ที่ยังอยู่ในอัฟกานิสถานอย่างไรภายใต้การปกครองของตาลีบันซึ่งก็โอเคแล้วเราพอเข้าใจที่มาที่ไปแต่มีกลุ่ม
ใช่
ISIS-K เนี่ยใช่ไหมฮะที่เขาบอกมันร้ายแรงกว่าน่ากลัวกว่าตาลีบันอีกเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเหล่านี้จะพึ่งพาใครได้
ใช่ อย่าลืมนะฮะว่าเงื่อนไขที่สหรัฐตั้งแต่สมัยทรัมป์เนี่ย
ครับ อ่า
คุยกับตาลีบันเอาไว้ก็คือว่าทหารสหรัฐถอนมาได้แต่ตาลีบันต้องรับประกันนะ
ครับ อ่า
ว่าอัฟกานิสถานต่อจากนี้จะไม่เป็นฐานซ่องสุมกำลังให้แผ่ขยายอิทธิพลของกลุ่มก่อการร้าย
ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามไม่ว่าจะอัลไคด้าหรือว่า IS หรือว่า ISIS เองก็ตาม
อืม
และตอนนี้พอ ISIS-K พังงาดขึ้นมาแบบนี้
ครับ
แล้วกล้าก่อเหตุขนาดนี้ แล้วสหรัฐพันธมิตรตะวันตกจะมั่นใจได้ยังไง
จึงเป็นที่มาที่ไปของการลงมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งปรากฏว่าสมาชิก15ชาติถาวรเนี่ยเห็นด้วยนะครับแต่ว่ามีจีนกับรัสเซีย
ครับ
ลงมติคือไม่ลงมติเป็น abstain ก็ออกเสียงซึ่งก็น่าแปลกในท่าทีเหล่านี้ทั้งที่ร่างมติเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ตาลีบันปฏิบัติตามหลักการสิทธิมนุษยชนต้องให้ความคุ้มครองคนที่อยู่ในอัฟกานิสถาน
งดออกเสียง ครับ
รวมถึงชาวอัฟกันหรือชาวต่างชาติที่ต้องการที่จะเดินทางออกมาจากอัฟกานิสถานด้วย
ใช่
แต่จีนก็ยังคง abstain อยู่ ก็เป็นเรื่องที่แปลก
ใช่ฮะ
ครับ
และคำถามเหล่านี้ที่บอกเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจริงๆในสภาของคองเกรสของสหรัฐเนี่ยเขาไม่ได้มีอภิปรายจริงๆหรอกแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจของสหรัฐเนี่ยถ้าสมมติจะเปรียบเปรยจริงๆ
ครับ อ่า
คงจะต้องไปวัดกันที่การเลือกตั้ง
ใช่
แล้วการเลือกตั้งใหญ่ที่ใกล้ที่สุดของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ล่ะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นปลายปีหน้านะคุณชิป
อ่า
การเลือกตั้งกลางเทอม
2 ปีจะเลือกครั้งหนึ่ง
ใช่ฮะหรือที่เขาเรียกกันว่า
ครับ
midterm election
ครับ
คือปกติประธานาธิบดี4ปีมีครั้งหนึ่งแต่การเลือกตั้งทุกๆ2ปีเนี่ยสสฮะสมัยหนึ่งเขาแค่2ปี 2ปีปั๊บล้างหมดนะทั้งสภาแล้วเลือกใหม่
ใช่ อ่า ครับ ใช่
ในขณะที่สวเนี่ยมี100คนเขาจะแบ่งประมาณนะโดยประมาณ
ครับ
1 ใน 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าอาจจะไม่ใช่ใหญ่ที่สุดไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีแต่เรื่องอัฟกานิสถานหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันจะไปส่งผลต่อความเชื่อหรือว่ามุมมองของคนอเมริกันไหมที่มีต่อรัฐบาลของไบเดน
อืม ครับ ครับ
แล้วจะทำให้สภาคองเกรสเดโมแครตเองสูญเสียเสียงข้างมากหรือเปล่าอย่างสวตอนนี้นะคุณชิปฮะ
ครับ ก้ำกึ่งคุณมาก
50-50 เท่ากันเป๊ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดตามหลักของสหรัฐเนี่ยถ้าเกิดเสียง 50-50 พอดีแล้วกฎหมายมัน
อือฮึ
deadlock ก็จะเป็นรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสที่จะมาโหวตเป็นอีกหนึ่ง
ครับ อ่า
ขึ้นมาเป็น
ครับ
สมมุติว่าสูญเสียเสียงข้างมากไปปั๊บเนี่ยโอ้โหการจะผ่านกฎหมายสักฉบับหนึ่ง
โอ้โหเรื่องใหญ่
ต้องไปเจรจา
ครับ
กับริพับลิกัน
อือฮึ
ต้องไปแอบตกลงผลประโยชน์กัน
ครับ
ไม่งั้นผ่านไม่ได้
ครับ
ยังไม่นับนี่สสอีกนะผู้ชมสสถ้าเกิดสูญเสียเสียงข้างมากไปอีกนี่เขาบอกรัฐบาลไบเดนต่อจากนี้อาจจะกลายเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยไปเลย
อ่า อือฮึมันเคยมีหลายครั้งหลายคราวนะครับที่สสในสภาด้วยคะแนนที่ก้ำกึ่งเนี่ยทำให้การพิจารณางบประมาณอเมริกาเนี่ยเคยเป็นครึ่งปีนะยังไม่ผ่านยังไม่สามารถทำมาได้
ครับ ที่เขามีคำว่า government shutdown ใช่ไหม
ใช่ครับทำให้รัฐบาลไม่มีค่าใช้จ่ายดูแลจิปาถะเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่เราคาดการณ์ว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งกลางเทอมหรือไม่เนี่ย
ใช่
ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าในเมื่อชาวอเมริกันเห็นด้วยกับการถอนทหารเนี่ย ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆในช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้อาจจะไม่พอใจรัฐบาลไบเดนแต่ลองนึกดูท่านผู้ชมผ่านไปปีหน้ากว่าๆเนี่ยสมมุติว่าไม่ได้มีก่อการร้ายอะไรใหญ่โตเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
คนอาจจะลืมไปละแล้วไปโฟกัสกับประเด็นที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า
อ่า อ่า
ปกติการเลือกตั้งสหรัฐสิ่งที่คนเขาสนใจที่สุดเนี่ยนโยบายต่างประเทศมีน้ำหนักน้อยมากฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีเรื่องใหญ่จริงๆหลักๆเขาคือเรื่องของปากท้อง
อ่า ใช่ครับ
เรื่องการจ้างงานการทำมาหากินและที่สำคัญวิกฤตที่สำหรับคนอเมริกันใหญ่กว่าอัฟกานิสถานคือเรื่องโควิด -19 ต่างหาก
แน่นอนเลยครับเพราะว่าตัวเลขตัวนี้น่ากลัวมากมันกลับมาอีกแล้ว
ครับ ใช
กลับมาในตัวเลขที่อันตรายแล้วก็คิดว่ามีเสียงเตือนจากผู้เชี่ยวชาญในวงการแพทย์นะ
่
คือนับจากวันนี้จนถึงธันวาคมเนี่ย
ครับ
ถ้าเหตุการณ์ยังเป็นอย่างนี้ จะต้องมีชาวอเมริกันสังเวยชีวิตจากโควิดอีกไม่น้อยกว่า 100,000 คนนะ
โอ้โห
อีก 3-4 เดือนต่อจากนี้
แล้วแบบนี้จะกระทบกับไบเดนหนักยิ่งกว่าอัฟกานิสถานขนาดไหน
ครับ ครับ
พักกันสักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามิติโลกกลับมาวิเคราะห์กันต่อว่าโควิด -19 ที่สหรัฐเนี่ยตอนนี้ขนาดไหนแล้วและเห็นว่ามีเรื่องเกี่ยวกับยาตัวหนึ่งที่ตอนนี้กลายเป็นปัญหาอย่างมากเลย
เรื่องใหญ่มากแล้วก็มีผลกระทบต่อคนไทยโดยตรงเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยมีการแนะนำให้ใช้ยาตัวนี้แต่ว่ามีข้อพึงระวังมากมายเดี๋ยวต้องกลับมาติดตามครับ
ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับเดี๋ยวกลับมาฮะติดตามในมิติโลกครับ